ฮู้บ่
ฮะ
เขาสามตัวอันประเทศลาวบ่มื้อน่ะ
บ่
มื้อเพิ่นแต่ง
ไปเขา
เขา
ตัวอยู่
ฟากโค้งบ่
ก็หกหกสามหกแปดสามเด้อ
อืม
เขาเจ้าบอกไปขอเพื่อนบ้านเด้อค่ะคุณตาสอเลขคุณตาสอ
นี่บ่ให้เพื่อนบ้านจักสามตัวเลยตัวนี้
สิไป
อืม
เออฝันได้ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่อย่าไปฝืน
ไสนี่ สิไปไสนี่ สิไปเฮ็ดงาน
ที่ไปโอ้ที่ไปเจียวหญ้าให้ตักแตน
อืม
อืม
อืมเรื่องงานตักแตน
พอเจียวแล้วก็หด หดพร้อมมันจะได้งอกไว้
โอ้ครับ
ปลูกปลูกหญ้า
รดน้ำไว้พร้อม
หดพร้อม
อืม
เพิ่นปลูกหญ้าปลูกหญ้าเลี้ยงตั๊กแตน
ยาเลี้ยงตั๊กแตน ไว้เลี้ยงวัว
บ่เลี้ยงว่า
เลี้ยงทั้งหลานเลี้ยงทั้งตั๊กแตนพร้อม
อ๋อเลี้ยงหลานเนาะ
แต่หลานก็ปวดหัวพอแห้งแล้ว
ครับงัวนี่บ่สู้เนาะ
หลานสามคน
บ่สู้แล้วกำลังบ่ไหวแล้ว
ครับผม
อยากเฮ็ดอยู่แต่กำลังเฮาบ่ไหว
อืม
มื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาแม่นบ่คะ
ครับ
บ่ บ่ได้ไปหา มีคนมาชวนอยู่
ค่ะ
การไปบ่ได้
ครับ
เฮ็ดครัว กันหมา
อืมเนาะ
หมาไปคุยเบิดทั้งหมาทั้งแมวไปคุย
ครับผม
มันก็เรียบร้อย
พวกหนูได้ยินข่าวว่าตาสอฝันว่ามีคนมาบอกเลขสองตัวพวกหนูแล่นลอยมาเลยนี่
อืม
จักไผเป็นไผล่ะแล่นนำก้นกันสามคันเลย ฝันอีหลีบ่
ว่ามันเกิดเหตุไงเหตุหลวงพุ่นแล้วขี่รถนำก้นกันแล่น
เออ
ย้านว่ามันย้าน
บักเร็ว
โอ้โ
หยัง
เนาะ
หเด้อ
ลุงเฮงว่าโตคือฟ้าวแท้บ่ฟ้าวจั่งใดตาสอค่ำมาเพิ่นขึ้นบ้าน
อือใครบ่เปิดไฟกระพริบ <laughs> เออ
พุ่นล่ะเพิ่นก็ปิดหน้าบ้านแล้วเราสิเข้าไปหาเพิ่นจั่งใด
อืม
อืม
ก็เลยฟ้าว
ถ้าควร
เลยฟ้าวมา
ถ้าควรจริงก็เอิ้นได้คือเก่า
เอ้
ว้าย
หน้า
อืม
เกรงใจเนาะ
บ้านก็บ่ได้ล็อกนั่นก็บ่ได้ล็อก
เปิดไว้เออปิดไว้ซื่อ
ปิดไว้กันหมากันแมวกันไก่มาเคลียร์ผักเคลียร์ของ
ๆอ๋อ
เขาบ่ได้อยู่เบิ่งกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เจ้าพัชมาจังไดก็กล้องวงจรก็ตั้งอยู่หั่นเนาะ
บ่อ๋อ
ว้ายอย่าบอกไปแล้วว่ะ
อ้าวอีหลี
เขาสิเห็นเขาสิเห็น
จ้าจ้า
เอาคือตั้งไว้ต่ำแท้
ลูกเขาพัฒนาแล้ว
ฮะ
เด้
อ๋อสมัยนี้เขาพัฒนาแล้ว
อืมพุ่นกล้องวงจร้
โอ จองนี้จองน้อยนี่เบิด
ตั้งไว้ต่ำปานนั้นเขาบ่มาลักเอากล้องบ่
แล้วก็
ว่า
ที่รักก็กันเลย
แต่ว่าผู้ผู้อยู่นี่บ่เห็นนะ
<laughs> อ่า
เออ
ผู้ลูกอยู่กรุงเทพพุ่น
โอ้เขาเบิ่งอยู่พุ่น
เขากดเบิ่งแล้ว
เพิ่นติดมือถือไว้
อืม
เฮ้ยไผยางเข้ามา
แล้วสมัยแล้วว่า
เห็นเบิดล่ะอีพ่อนั่น
แสดงว่าตอนนี้เขาเจ้าเบิ่งการถ่ายทำเฮาอยู่นี่เนาะ
โอ้ถ้าเขาเลี้ยงตั๊กแตนนี่ติดกล้องเลย
ติด
ย้านกล้องย้าน
อืม
อืม
ตั๊กแตนเสียบ่หือ
แต่ว่าแกบ่นั่นหรอกว่าแต่ว่า มันสมัยใหม่ของเขาเอาไงซะ
จ้าจ้าจ้า
อืมแม่นตัว
มันสมัยสมัยของเขาเขาเลี้ยงไหนก็เลี้ยงของเขา
อืม เพื่อความสะดวก
เอาคุณพ่อ
เพราะว่า
สบายหูตา
ลูกหลานเขาอยู่นี่เบิด
อืมครับครับ
อ่ามันดีมีเบิดแล้วน่ะ
ลองโชว์นะพอ ให้คุณเสียบสิเห็นนะพ่อเนี่ยโชว์ตัวเลขเลย
ไอ้
<laughs>
เขาเห็นแล้วน่ะเห็น
เอาสิเห็นนะพ่อกันเนี่ย
เอาแล้วเขาเปิดแล้วน่ะ
เออ
เออเห็นนะ
กดปั๊บก็เห็นแล้ว
ว่า
บัดนี้
เอาบัดนี้ถามความฝันดิบัดนี้เป็นจังไดความฝัน
ฝันว่าจั่งใดบัดนี้ เขาเจ้ามาบอกเลขอีหลีติฝันจั่งใดเว้าฟัง
ไอ้ที่มาบอกเลขนี่ ฝันเห็นเหรียญยังว่านล่ะ
อืม เห็นเนี่ยเหรอพ่อ
เหรียญมันเป็นวงกลมมันเป็นเหรียญยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เออหมายถึงว่า คนการพนันในวงนั่นนะ
เออครับ
โอ้มันเป็น
ยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบห้าเซนหรือยี่
อืม
เออ
มีมันมีค่ายี่สิบห้า
เออ
เออใช่
อ่า
นี่ล่ะแล้วจำได้เป็นวงกลม
โอ้
อืม
นี่ล่ะยี่สิบห้า
เลขการพนันนี่มาเขาเด้
อืม
ส่วนคนส่วนใหญ่ฝันเห็นเลขพนันนี่เขาดี
แม่นบ่
ครับ
โอ้ยสั่นก็เต็มร้อยแล้วนะ
อืม
บัดนี้ฝันว่าจั่งใดอีก
บาดเนี่ย ก็ฝันว่าหลานเนี่ย หลานน้อยจักผู้ใดแล้วคนสองคนหลานก็ยืนอยู่ไกลแต่บักน้อยบักใหญ่ หิวเนี่ยพูดที่วงกลุ่มเนี่ย ที่ว่าฟังห้อย
อืม อ๋อสมัยก่อน
สมัยเก่าเฮาน่ะ
สมัยก่อนคัน
อืม
เอาเอาตอกห้อย
ปันพูดเนื้อกันเนี่ยเอาตอกห้อยตอกห้อยตอกห้อยวงกลม
เออต่อห้อยนั่นละเป็นวงกลม
เอาตอกห้อยเนื้อเป็นวงกลมหิวมา
อ่า
อืมเลี้ยงก็หิวมาก
ให้ จ้า
ปูก็ฮับเอาบัด
อืม
ปูก็ฮับเอาเลย นี่ล่ะ
ตีว่าจังใด
ตีว่าศูนย์หนึ่ง มันแมนหรือบ่แมน
ที่ อืม
ศูนย์
คันจีหนึ่งศูนย์มันก็ออกง่าย
อืม
ศูนย์หนึ่งก็ออกง่าย
อืม อันหนึ่งศูนย์เนาะเนาะพ่อเนาะ
ตีศูนย์หนึ่งเนาะ
ตีศูนย์หนึ่ง
อ่า
อืมกันนี้ได้ไหม
อ่าตีศูนย์หนึ่งซะ
แต่ว่าอันนี้บ่ต้องเขียนดอก
เอ๊ะ
ไอ้ไอ้บอไอ้ ว่าสิตีเนี่ย
อืม
ทำไมผมตีเนี่ยผมตีเนื้อเนี่ยผมสิตีเป็นสี่เล็กน้อยผมตีเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งสี่นะ
อืม
อันนี้ก็ได้
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งมักอยู่
บ่ต้องบ่ต้องเขียนลงก็ได้เพราะสิว่าตีไปหลายตัว
เด้โอ้ย
เล็กน้อยถือถือเนื้อหอยใส่
เออ
อืม
ตอกเป็นวงกลมมากเนาะ
อืม
อืม
กระสุนหนึ่งคือกระซอว่าล่ะเล็กน้อยกับหนึ่ง
อืม
มันเป็นตอกตอกมันเป็นวงกลมเนาะ
อืม
อ่าเป็น
แมน
เพิ่นห้อยเอาเนื้อเอาห้อยเนื้อก็จริงที่แต่ว่ามัน
วงกลม
อืมเล็กน้อย
เป็นวงกลมสมัยก่อนเขาเจ้าสิเอาตอกห้อยแล้วก็
เขา
แมน
เอาไปตากเนาะ
เจ้าสิจักตอก
แมนความ
มาห้อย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 พูดร้อยพูดห้าสิบพูดยี่สิบห้าแม่นบ่ล่ะ
เออเออ
อืม
เนี่ย ผู้คนลุกเราพูดหาเสียหาอีเลีย
แม่เบิ่งพุ่นครับพ่อพุ่น
อ่าพูดห้อยพูดยี่สิบห้า
บ่แม่นผู้นี้หาสมัย
พ่อ
เออสมัยก่อน
ก่อนน่ะ
พ่อขึ้น
พูดยี่สิบห้า
พูดละยี่สิบห้าบาท
เออ
พ่อขึ้นขนกิ้งลุกเลย
อุ้ย
พูดยี่สิบห้าบาทเอาไปแบ่งกันยังสิบสองห้าสิบพุ่นนี่ไป
อืม
นั่นกูว่า
แบ่งกันเนาะ
เอาโชว์ดูพอ
แล้วสองหาเนี่ย
โชว์ดูพอมันเป็นไง
อ่า
เป็นหยังคือมักเลขสองห้าแท้
ตัวตัวเขียนแล้ว
เอาสะดุดมาเนี่ยเราว่าสะดุดมาสมัยก่อนนั่นพูดหนึ่งบ่
เออ เออ
พูดยี่สิบห้าบาท
เกิน นี่หามา
บ่แพงเลยเนาะอืม
เอาโซ่มันก็น่ะถืออยู่นั่นเป็นเลขอีหยังแน่
เอาโชว์เนี่ย เออ
เอา
นั่นคนเขียนให้ครับเออ คนไล่มือคนรวด
มีสองห้าสองสี่ ศูนย์หนึ่ง
สองสี่ก็ได้เขียนต้นนี่
อืม
สองสี่มาจากไส
สมัยก่อน
เลขตัวเก้าให้ตามบ่
โอ้
นี่จังได
เลขเลขของงวดก่อนให้ตามงวดนี้พร้อม บ่อยู่จังได
อ่าตาม ตามจะสองสี่
สองสี่
เลขเก้าให้
อืม
เอาเลข
เรา
ตาม
เก่า
ตามเนาะ
เลขตามเลข
เอาเลข
นี่เลข
ตาม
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 คือสอง
นะครับเด้อ
เลขตาม
สี่
เป็นเลขตามของเพิ่นนะครับ
เลขใหม่คือสองห้า
อืม
กับศูนย์หนึ่ง
อืม
อ่าเนาะ
อันสองหานี่พอฝันได้ว่าได้ได้เล่นการพนันบ่
บ่ได้เหรียญ
ไม่เรียน
รู้
แต่เห็นเหรียญ
แต่ว่าเห็นเหรียญเขา
อืมรู้แต่ว่าเหรียญนี่ไปถ้าเล่น
เห็นเหรียญ
เขาใส่แทน
การพนัน
เออเหรียญหนึ่งเห็นสองหา
อืมคล้ายเหรียญ
เขาใส่แทนเงิน
ครับครับ
อืมแล้วก็
อืม
อืม
เอ้ยหนู
กี่เส้นจัก
เขาเอิ้นนี่หยังล่ะ
หนูนึกว่าฝันว่ามีคนมาบอกสองห้า
อืม
อื ฝันเห็นเหรียญ
บ่ได้ฝันว่าคนมาบอกฝันว่าเขาเจ้าเล่นการพนัน
บ่ฝันว่าเห็นเหรียญเห็นเหรียญเหรียญการพนันน่ะ
เหรียญเขาเรียนในวง เหรียญเขาเรียนวง
อืม
วงวงอันคาสิโน
เอ
อืม
อ
เออคาสิโน
นั่นละนั่นละ
เขาถือหมองขั้นข้างนอกเอ
เออ <laughs> ดีใจด้วยนะ
อ
อ๋ออีหลีอันนี้เว่าเรื่องจริงมันเป็นเหรียญอีหลี
อ๋อเขาเจ้าเล่นการพนัน ก็ได้เห็นเป็นเหรียญสองห้า
อืม
ครับผม
อืม
แต่ว่าเลขสองสี่นี่เป็นเลขเลขตามเลขตัวเก้าเลขตามแต่ว่าเลขศูนย์หนึ่งนี่หลานน้อยเพิ่น เอาเนื้อมาให้เนื้อเอาเอาตอก ห้อยเป็นวงกลม
สมัยเก่านะ
มาให้เพิ่นเลยตีวงกลมเป็นศูนย์เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลมีสองหากับสองสี่กับศูนย์หนึ่งมากตัวใดหลายก็มู่บัดนี้
ตัวเน้นว่ะ
ตัวเน้นตัวใด
เอาตามใจผู้
ตัวนี้นี่ก็สองหาซะ
สองหาบ่
เอาแล้ว
หาเนาะ
อ่ะ
สองหา
เออแม่นอยู่
เน้นเอาเลยสองหาน่ะ
อ่าเพิ่นว่า
แต่ว่า
ว่าสองหาเพิ่นคนชิงลุกเลย
เออแต่ว่าส่วนใหญ่เด้อพ่อจากผมได้ยินมานี่เลขการพนันนี่แม่นเด้
แม่นบ่
ครับผมพูดเกี่ยวกับพนันน่ะแม่น
ที่ว่าเขาเจ้าเล่นไฮโลเนาะไฮโลขึ้นนี่ยังก็คือออกตามนั้น
เออเออ พอพอเพิ่นเว้าเรื่องสองหาเพิ่นพอคนขี้ลุกเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ พอเฮงเว้าเนาะ
บ่ถือตัวเน้นเพิ่นนะถือตัวได้ใจเพิ่นตัวมักนะเพิ่นมักสอง
เออ
ก็เหรียญเหรียญคักๆเหรียญ
หาเด้อครับเด้อ
อืม
นี่หยัง คือกินไม่ได้ก็มีแต่ในโทรทัศน์ด้วยเหรียญ
เน้นๆเลยคือสองหานะครับ
เออ
แนวนี้เขาไปแลก
เน้นไปที่สอง
เออ
เงินกันเอาเหรียญไปแลก
ห้า
ครับเรียนอยู่คาสิโน
โยนเหรียญโยนกัน
อืม
เออเออ
นั่นน่ะ
พวกเรียน
อืม
สองหามันกลางอยู่นี่เนาะ
อืม
อืมสมัยอัน
ตัวอื่นบ่มีมีแต่สองหาอยู่ในเหรียญ
อืม มันจี
หนูก็นึกว่าฝันว่ามีคนบอกเลขมาบอกเลข
มันจีเป็น
เอาพี่น้องเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหรียญแลกเงินหรือเหรียญลง
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ